สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วครับ ในวันนี้ จะ มาคุยเรื่อง ความผิดพลาดของชีวิต เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆท่านนะครับ ใครเคย ผิดพลาด ผิดพลาดแบบ ชนิดแบบ คนเขาคอยซ้ำเติมนะฮะ เคยไหมครับ ถ้า เคยก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมก็เคยครับ แต่ ผมจะเป็นคน ไม่ค่อยสนใจอะไรมากมาย ถ้ามันไม่เกิดประโยชน์ไม่อะไรก็ไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากมาย ไม่ค่อยจะ เอาคำพูดของ คนที่ ทำให้บั่นทอนชีวิตหรือ ไม่เกิดประโยชน์ เอามาเป็นสรณะ มาเป็นสรณะ จะไม่เอามาเป็นที่พึ่งทางจิตใจ <coughs> แต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ความ จะเรียกว่าผิดพลาดได้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะฮะ แต่มันไม่ใช่เรื่องของผมนะ เป็น เรื่องของน้องคนหนึ่งเป็นเด็กๆวัยกำลังเรียนอยู่ ชั้นนี้น่าจะประมาณประถมนะครับ เขาจะผ่านไปผ่านมาแถว หน้าร้านผมบ่อย ก็แวะมาที่ร้านบ้าง แล้วถ้าแถวบ้านนะฮะ มันจะมีร้านเกม เด็กๆชอบมาเล่น แล้วเด็กผู้ชายคนเนี้ย เขาจะ มาเล่นเกมบ่อยครับ ก็ จะมีคุณตาเขา หรือพวกลุงพวกอะไรเขาจะเหมือนน้องเขาจะไม่ ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อกับแม่หรือไงอ่ะ จะอยู่กับตากับลุงเลย เขาจะมาตามอยู่บ่อยๆ มาตามน้องคนเนี้ย มาตามแล้วก็บางครั้งก็เห็นมี ดุด่าตักเตือนกล่าวตักเตือนบ้าง ก็ตามภาษาเนาะ ผู้ใหญ่เขามาตามก็อีกมุมนึงอ่ะ เขาก็เป็นห่วงลูกหลาน ไม่อยากให้ลูกหลานเกเรเนาะ น้องเขาเนี่ยบางครั้งผมได้ยินข่าวว่าไม่ค่อยเข้าไปนอนบ้านนะ แล้วก็ ชอบนอนตาม ถนนหนทางบ้างบ้านเพื่อนบ้างอะไรประมาณเนี้ย ผมเคยถามเขา เขาบอกผมว่า ไม่อยากเข้าบ้าน เข้าไปโดนดุโดนด่าไม่ได้ทำอะไรก็โดน อันนี้ผมก็ ก็เอออตามน้องเขานะแต่จะไม่เชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไง เพราะว่า ถ้าผู้ใหญ่ที่เขามาตามมาดุด่ากล่าวหาถ้าเขาไม่รักไม่ห่วงเขาจะไม่มาใช่ไหมล่ะ ผมก็เอออตามเขา ก็เพื่อนฝูงเขาหรือผู้ใหญ่คนไหนเห็นพูดถึงเด็กคนเนี้ยเขามักจะพูดถึงใน ทางที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จะพูดในทำนองที่ว่าน้องเขาดื้อ เขาเป็นคนเกเรถ้าเข้ามาที่เนี้ยต้องให้ผมระวังนะ ผมก็เป็นคนชอบทดสอบอะไรฮะ ผมก็คุยเล่นเขา มีวันหนึ่ง เขาขี่จักรยาน รถเขาพัง เขามาให้ผมทำ ผมก็ทำให้เขา ผมก็รู้เขาไม่ค่อยมีตังค์อะ พอทำให้แล้วผมไม่เก็บตังค์เขา วันหลังเข้ามาเข้ามาหาผมใหม่แต่รถไม่เสียนะครับ เขาขอบคุณผมแล้วแหละแต่รถเขาไม่เสียนะเขามานั่งเล่นนั่งอะไร พอผมจะจับอะไรเขาจะมาคอยช่วยจับช่วยอะไรให้ ผมก็ให้ตังค์เขาไปกินขนม ก็ให้ ทีละยี่สิบสามสิบบาทแต่ ผมก็ไม่รู้เขาจะกินขนมหมดไหมเพราะเขาชอบเล่นเกมก็บอกเขานะเอ้ยอันเนี้ยเล่นได้นะแต่เราต้องรู้เวลารู้อะไรเฮ้ยเรามีหน้าที่ทำอะไรเรามีหน้าที่เรียนเราต้องเรียนแต่อยากเล่นเล่นได้ต้องรู้เวลาก็บอกเขา มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมเห็นข้างในของเด็กคนเนี้ย เขาไปได้ตังมาครับ เขาซื้อ ซื้อ เอ็มร้อยมาขวดหนึ่ง ซื้อ เอ็มร้อย เอ็มร้อยห้าสิบนะครับ เดิน เดินมาข้างหลังผม แล้วบอกว่าน้าน้า ผมเอา เอ็มร้อยมาฝากขวดหนึ่ง ผมก็ตกใจ เอ้ย เอ็งไปเอามาจากไหนถามเขา เขาไปได้ ตังที่โยนทานในงานบวชนะฮะ น้องเขาไปได้ตังมา เขาดีใจ ผมก็ขอบใจมากก็รับจากเขามาแล้วผมก็ เขาก็นั่งเล่นสักพักนึง ผมก็ถามเขา ทำไมถึงซื้อ เอ็ม ร้อย มาให้น้า รู้ไหมครับน้องก็ตอบว่าไง ผมอยากซื้อของให้น้ากินตั้งนานแล้ว ผมอยากมีอะไรให้น้าบ้าง ผมไม่มีอะไรให้น้าเลย น้าให้ผมมาเยอะแล้ว ผม ผมซึ้งกับน้ำใจของเด็ก คนที่ ผู้ใหญ่บอกว่าเขาเกย์ เห็นไหมครับเพื่อนๆ รู้ไหมครับเด็กคนนี้ขาดอะไรตรงไหน เขาขาดโอกาสครับ เขาไม่มีโอกาสได้แสดง ได้แก้ตัว มีแต่มาซ้ำเติมเขา ไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยเขา ผมก็ มองไปโอ้ ทำไม เป็นแบบนี้เนาะสังคม ถ้าพบเจอประสบการณ์อย่างที่ผมเจอนะครับ ลองให้โอกาส กับคนเหล่านี้ดูครับ เขาคงไม่ต่างจากพวกเราหรอกครับ อย่างผมเหมือนกัน ทำดีอ่ะ ไม่มีใครมองเห็นก็ เราก็จะน้อยใจนิดนึง แต่ทีเนี้ยจากคนที่เขา คิดจะสร้างความดีสร้างอะไรมีน้ำใจซึ่งกันและกันน่ะ เขาก็จะ เป็นคนที่ ไม่มีน้ำใจไปเสียเปล่าๆอย่างน้องคนเนี้ยเพียงแค่เขาขาดโอกาสขาดกำลังใจ ผมให้เขาไปโดยที่ ผมไม่หวังผลประโยชน์ไม่หวังอะไรเลยครับ ก็เขามานั่งเล่นเขามีน้ำใจให้ผม แต่ปกติผมเห็นเด็กคนไหนที่ไม่มีตังกินขนมผมก็ให้อยู่แล้ว แต่ผมจะดูเด็ก อันนี้เขายื่นมือเข้ามาช่วยมาอะไรโดยที่เขาไม่หวังอะไรเหมือนกัน ตอนจะไปเขาก็บอก ตอนมาก็มานั่งเล่นเฉยถามเขา กินอะไรมาหรือยังอ่ะเขาก็บอกกินแล้วครับกินแล้วครับ บางครั้งเขาโกหกผมเขาไม่ได้กินหรอก <laughs> ผมก็มีอะไรในตู้เย็นก็ไปแบ่งเขากิน ฝากด้วยนะครับ ถ้าเจอเด็กๆหรือเจอใครที่ ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ช่วยๆกันนะครับและพิจารณาดีๆ ทุกวันนี้บางทีก็ คนที่แบบ แอบแฝงแบบเหมือนน่าสงสารก็มีแบบที่เขาทุกข์จริงๆก็มี อันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ ทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจ ในการติดตามรับชม ให้ผมได้ทำคลิป ตลอดมา ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ